สวัสดีค่ะ พบกับ Podcast 360 องศาพาที ทุกวันศุกร์เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปทางเพจ Facebook YouTube และ SoundCloud สธ360 องศา กับดิฉันสุกัญญาจันทรสมโภชน์ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะเรื่องการสอนออนไลน์ก็ยังคงเป็นกิจกรรมที่นำมาพูดคุยกันอยู่นะคะ อีกทั้งยังเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้ครูที่มีความพยายามและตั้งใจสร้างสรรค์วิธีการสอนเพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้อย่างมีคุณภาพและมีความสุขด้วยค่ะซึ่งครูสอนออนไลน์ที่จะนำเสนอในครั้งนี้ค่ะ ชื่อว่าครูเปรม หรือนายอรรถพลมีสัตย์เป็นครูสอนวิชาคณิตศาสตร์จากโรงเรียนบ้านดินแดงศรีลาประชารัฐจังหวัดสุรินทร์ค่ะ และเราก็ได้มีโอกาสพูดคุยกันในรายการเล่าข่าวชาวเสมาค่ะ เราไปฟังกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
นี่
ค่ะคุณครูคะคุณครูช่วยแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมครูอรรถพลมีศักดิ์นะครับเด็กๆจะชอบเรียกว่าครูเปรมนะครับสอนที่โรงเรียนบ้านดินแดงศรีลาประชารัฐนะครับสอนชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับแล้วก็ในรายวิชาเพิ่มเติมอื่นๆอีกนะครับเป็นครูประจำชั้นครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครูเปรมขาจังหวัดสุรินทร์เนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างมีความยากในเรื่องของการเรียนออนไลน์แล้วสภาพครอบครัวสภาพการเป็นอยู่ของนักเรียนที่อยู่ที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
สภาพครอบครัวของนักเรียนนะครับก็คือว่านักเรียนนะครับส่วนมากก็จะอยู่กับพ่อแม่แล้วก็ตายายด้วยนะครับพ่อแม่ก็จะมีงานประจำของพ่อแม่ก็คือออกไปทำไร่ทำนาไม่สามารถ
อืม อืม
ดูแลลูกบุตรหลานของตัวเองได้เท่าที่ควรเท่าไหร่แต่ก็มีบางครอบครัวที่พ่อแม่เขาใส่ใจพ่อแม่บางคนนี่ก็จะอยู่ข้างๆลูกเลยผมสอนไปอย่างเงี้ยพ่อแม่ก็เรียนกับลูกไปด้วยแล้วก็คอยบอกการบ้านของนักเรียนแต่ก็จะมีส่วนใหญ่เลยนะครับก็คือเด็กอ่ะก็คือจะไม่มีความพร้อมในเรื่องของอินเทอร์เน็ตเขาจะอยู่กับตากับยายอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตายายก็จะไม่มีความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีเท่าไหร่บางทีผมสอนไปสอนอยู่เขาทักไลน์มาบอกครูคะเน็ตหนูหมดแล้วนะคะหนูขอตังยายไปเติมเน็ตได้ไหมคะ
อืม ค่ะ อืม อืม
ประมาณนี้ครับแล้วก็บางคนนะครับก็คือบ้านเขาไม่มีอินเทอร์เน็ตในการใช้งาน
อืม
นะครับเราก็จะมาพูดคุยกันพอทราบปัญหาเสร็จเขาก็บอกว่าข้างบ้านของเขามี Wi-Fi ของเพื่อนบ้านทีนี้เขาก็ไปขอรหัส
อืม
Wi-Fi ของเพื่อนบ้านแล้วก็เวลาเรียนเขาก็จะไปนั่งเรียนตรงริมรั้วของเพื่อนบ้านพอเรียนไปเรียนมาบางทีสัญญาณก็หลุดหายครับผม
ค่ะนี่ก็เป็นปัญหาเนาะจากเครื่องมือก็คือเครื่องมือการสื่อสารนะคะแล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะแล้วคุณครูมีวิธีแก้ไขอย่างไรคะเพื่อให้เด็กๆเนี่ยติดตามบทเรียนให้ทันได้อะค่ะ
อืม ค่ะ อืม
แก้ไขก็คือว่านะครับถ้าเด็กที่เขาพร้อมนะครับผมก็จะสอนออนไลน์นะครับมีใบงานออนไลน์ให้ทำมีเกมออนไลน์ให้เล่นมีเพลงที่สามารถถ่ายทอดสดระหว่างครูกับนักเรียนได้นะครับถ้าเด็กเขาไม่พร้อมผมก็จะเป็นการส่งคลิปไปให้เขาดูให้ใบงานของเขาไปทำนะครับแล้วก็ สัปดาห์หนึ่งเนี่ยผมกับนักเรียนจะมาเจอกันอยู่หนึ่งครั้งในช่วงเวลาสั้นๆที่เรามาเจอกันผมก็จะสอบถามเขาว่าที่เรียนกับครูไปมีปัญหาตรงไหนทำไมเราถึงเข้าเรียนไม่ได้ใบงานที่ให้ไปตรงไหนเราทำไม่ได้ทีนี้เราก็จะมาแก้ปัญหาในจุดนั้นกันครับ
ค่ะ
แล้วอะไรคือจุดเริ่มต้นหรือว่าแรงบันดาลใจให้คุณครูเปรมเนี่ยทำคลิปการเรียนการสอนแนวนี้ออกมาให้เด็กๆได้เรียนกันคะ
แนวความคิดนี้มาจากเด็กอินอะไรผมจะเอาอันนั้นมาสอนครับถ้าเด็กอินเพลงนี้เราเอาเพลงนี้มาแปลงถ้าเด็กอินเกมเกมนี้เราเอาเกมนี้มาพูดกับเขามาสอนเขาเช่นมีอยู่วันหนึ่งผมกำลังสอน
ค่ะ
onsite วันนั้นเป็นวันสุดท้ายพอดีครับทีเนี้ยผมเดินออกมาจากนอกห้องเด็กหนึ่งคนร้องเพลงขึ้น Occupation Occupation
อืม
ของคุณครูมัสซีนาบอน
อ่าค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ผมตกใจเฮ้ยเพลงอะไรทำไมนักเรียนจำได้แม่นขนาดนี้และเขาก็บอกกับผมว่าคุณครูเนี่ยคุณครูมัสซีนาบอนเนี่ยกำลังดังเลยนะใน TikTok
อืม อืม
ค่ะ
คุณครูต้องไปดูนะ
ค่ะ
อืม
ทีนี้ก็ไปดูคลิปของคุณครูมัสซีนาบอนเขาสอนท่านก็สอนดีมากเลยครับท่านมีการใช้เพลงในการช่วยในการจำผมก็
อืม
นักเรียนอินแบบนี้ใช่ไหมนักเรียนชอบแบบนี้ใช่ไหมผมก็เลยแปลงเพลงจากคุณครูมัสซีนาบอนมาเป็นการคูณเศษส่วนการหารเศษส่วนครับผม
ค่ะ อื
ค่ะ
มแล้วพอมันมีการเรียนการสอนออนไลน์เกิดขึ้นเนี่ยค่ะคุณครูตัวคุณครูเปรมเองมีก่อนหน้านี้มีความกังวลไหมคะว่าต้องมาสอนเด็กผ่านออนไลน์อ่ะมันมีความยากง่ายสำหรับตัวครูเปรมยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ออนไลน์นะครับก็ตอนแรกก็มีความกังวลอยู่นะครับกังวลในหลายๆเรื่องก็คือบางทีกังวลเกี่ยวกับตัวเองด้วยว่าเราจะออกแบบการจัดการเรียนยังไงเพื่อให้เขาเข้าถึงความรู้ที่เราจะให้ได้มากที่สุดสองก็คือกังวลเกี่ยวกับนักเรียนว่านักเรียนจะพร้อมหรือเปล่าในการเรียนแบบนี้แล้วทีนี้ผมก็มีการลงไปเยี่ยมบ้านนักเรียนเลยครับไปทุกหลังคาเลยทีนี้ผมก็ไปคุยกับพ่อแม่ผู้ปกครองว่าถ้าครูเปรมจะสอนออนไลน์พ่อแม่ผู้ปกครองมีปัญหาตรงไหนไหมตรงไหนที่ติดขัดอยากให้คุณครูช่วยก็ไปพูดคุยกันจนเข้าใจครับแล้วก็สามารถทำให้นักเรียนเข้ามาเรียนออนไลน์กับเราได้ครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณครูบอกเทคนิคการสอนวิชาคณิตศาสตร์ดีกว่าเพราะว่าเทคนิคการสอนวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยปกติแล้วเราอาจจะเครียดเหมือนกันนะในเกี่ยวกับการคำน่วณตัวเลขอะค่ะมีเทคนิคการสอนอย่างไรคะ
อืม ใช
การสอนที่เห็นในคลิปนะครับก็คือเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเกมที่ใช้เล่นกับนักเรียนและก็อีกสิ่งหนึ่งมากๆเลยก็คือการทำภารกิจตามสิ่งที่เรากำหนดเราก็สร้างภารกิจหนึ่งภารกิจขึ้นมาให้นักเรียนออกไปตามล่าภารกิจในชีวิตประจำวันของเขาแล้วก็ส่งคลิปเข้ามาในห้องเรียนแล้วครูก็จะ
อืม
ตรวจดูนะครับว่าภารกิจที่นักเรียนทำผ่านตามจุดประสงค์ครูหรือเปล่าผ่านตามสิ่งที่คุณครูต้องการหรือเปล่าผ่านตามสิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้หรือเปล่าครับผม
ค่ะ อืม ค่ะแล้วทีนี้ในเรื่องของการบ้านที่จะต้องให้เด็กๆในช่วงของการสอนออนไลน์ล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าพูดถึงการบ้านนะครับก็คือผมจะปริมาณกะการบ้านว่าถ้าให้การบ้านในปริมาณนี้นักเรียนจะสามารถทำได้แล้วก็มาส่งครูได้ก็คือผมจะให้ในปริมาณที่น้อยครอบคลุมสิ่งที่นักเรียนต้องรู้นะครับแล้วก็มีคุณภาพใน การบ้านของผมด้วยนะครับถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนก็มาพบครู1สัปดาห์หรือผมก็จะโทรไปหานักเรียนแล้วก็จะเรียกนักเรียนเข้ามาแล้วก็จะสอนในช่วงสั้นๆแล้วก็นักเรียนก็จะกลับไปทำเป็นการบ้านนะครับแล้วก็การบ้านเนี่ยก็จะสอดคล้องกับเนื้อหาที่ผมสอนนะครับว่าเราสอนเนื้อหานี้การบ้านก็ต้องไม่ยากเกินไปไม่ง่ายจนเกินไปนะครับเพื่อให้นักเรียนทำได้ด้วยครับผม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วผลตอบรับล่ะคะคุณครูคะที่เรามีการสอนออนไลน์ผ่านมาเนี่ยผลตอบรับจากทั้งตัวของนักเรียนเองทั้งจากผู้ปกครองเองเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อตัวสำหรับตัวนักเรียนเองนะครับนักเรียนก็ชื่นชมคุณครูมากเลยนะครับบอกว่าคุณครูได้ออกข่าวช่องนั้นช่องนี้นะทีเนี้ยเราก็เหมือนเป็นไอดอลของนักเรียนเป็นเหมือนแรงจูงใจให้เขาเข้ามาเรียนกับเราทุกๆคาบว่าในชั่วโมงนี้ในกิจกรรมช่วงนี้เราจะสามารถจัดกิจกรรมอะไรให้เขาได้บ้างครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของตัวผู้ปกครองก็ชื่นชมเข้ามาเยอะพอสมควรครับก็คืออยากเรียนกับครูจังเลยในส่วนของผู้ปกครองท่านอื่นทีนี้ผู้ปกครองก็ไว้วางใจเรานะครับในการจัดการเรียนการสอนให้กับลูกหลานของเขาครับ
สุดท้ายค่ะครูเปรมมีอะไรที่จะฝากถึงเพื่อนเพื่อนครูและนักเรียนทุกคนที่กำลังเรียนออนไลน์อยู่ในขณะนี้แล้วก็สอนออนไลน์อยู่ในขณะนี้ไหมคะ
ก็คือผมอยากให้กำลังใจคุณครูทุกท่านนะครับรวมทั้งตัวผมเองนะครับบางทีการสอนออนไลน์ในช่วงสถานการณ์แบบนี้เราอาจจะท้อมันมีบ้างเลยครับที่เราท้อนะครับแต่ผมอยากให้คุณครูมองว่าในช่วงวิกฤตแบบนี้เรายังเห็นความเป็นไปได้ของการที่จะให้นักเรียนได้รู้ในสิ่งที่เราต้องการที่จะสื่อสารให้เขาฟังในสถานการณ์แบบนี้ผมเชื่อว่าคุณครูทุกท่านปรับตัวกันทุกคนนะครับปรับตัวเพื่อให้นักเรียนของเราได้เรียนรู้ฉะนั้นแล้วนะครับไม่ว่าสถานการณ์มันจะเลวร้ายเปลี่ยนไปยังไงถ้าคุณครูมองว่าการเรียนแบบนี้มันเป็นไปได้มันก็ต้องเป็นไปได้ครับ
ค่ะขอขอบคุณคุณครูเปรมมากเลยนะคะที่มาร่วมสนทนากับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่
ครับขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีค่ะครู
ะ
ครับผมสวัสดีครับผม
เปรม
และนี่ก็เป็นเสียงสนทนาร่วมกันกับนายอรรถพล มีสัตย์ครูสอนวิชาคณิตศาสตร์โรงเรียนบ้านดินแดงศรีลาประชารัฐจังหวัดสุรินทร์ค่ะสวัสดีค่ะ